พี่น้องชาวไทยที่รัก ผมมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ในวันนี้ตรงกับวาระครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี การเป็นสมาชิกสหประชาชาติของประเทศไทย ซึ่งไทยเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหประชาชาติ เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ภายหลังจากสหประชาชาติก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด โดยประเทศไทยเข้าร่วมเป็นสมาชิกในลำดับที่ ห้าสิบห้า สหประชาชาติถือเป็นองค์การระหว่างประเทศที่มีความสำคัญที่สุด มีบทบาทสำคัญในการบรรเทาทุกข์และแก้ไขปัญหาของประชาคมโลก จะลงสันติภาพและความมั่นคง ปกป้องและส่งเสริมสิทธิมนุษยชน ตลอดจนดำเนินงานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบห้า ปี การเป็นสมาชิกสหประชาชาติของไทย ผมภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ไทยมีส่วนร่วมในภารกิจทั้งสามเสาหลักของสหประชาชาติอย่างแข็งขัน ได้แก่ด้านสันติภาพและความมั่นคง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ไทยสนับสนุนภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้ส่งเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจทั้งชายและหญิงกว่า สองหมื่นเจ็ดพัน คน เข้าร่วมปฏิบัติการรักษาสันติภาพ และภารกิจเพื่อสันติภาพอื่นๆ ในภูมิภาคต่างๆ รวมกว่า ยี่สิบ ภารกิจ ซึ่งปัจจุบันไทยได้ส่งกองร้อยฐานช่างเข้าร่วมภารกิจรักษาสันติภาพ ณ สาธารณรัฐเซาท์ซูดาน ด้านสิทธิมนุษยชน ไทยให้ความสำคัญกับการปกป้องและส่งเสริมสิทธิมนุษยชนมาโดยตลอด โดยไทยได้รับการยอมรับด้านการส่งเสริมสิทธิทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางต่างๆ อาทิเด็ก สตรี ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และผู้โยกย้ายถิ่นฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไทยได้รับการยอมรับว่าเป็นประเทศรายได้ระดับกลางที่ประสบความสำเร็จในการสร้างหลักประกันสุขภาพให้กับประชากรกลุ่มต่างๆ ในด้านการพัฒนาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สหประชาชาติมีแผนขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้ง สิบเจ็ด เป้าหมายหลัก เพื่อให้บรรลุผลภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดังนั้นเรามีเวลาเหลืออีกเพียง เก้า ปี ที่จะเร่งดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าว โดยไทยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือ เอส อี พี มาใช้เป็นแนวทางการดำเนินการ เพื่อขับเคลื่อนการบรรลุ เอส ดี จี เนื่องจาก เอส อี พี มีความสอดรับเป็นเนื้อเดียวกันกับ เอส ดี จี ที่มุ่งพัฒนาและสร้างความสมดุลในทุกมิติ ทั้งสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ไทยยังได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปช่วยพัฒนาประเทศในภูมิภาคต่างๆ ทั้งในเอเชียและแอฟริกา นอกจากนั้นไทยมุ่งนำเสนอการสร้างความสมดุลของสรรพสิ่งในเวทีสหประชาชาติ ผ่านโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ที่จะเน้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในสามมิติได้แก่ เศรษฐกิจชีวภาพ เศรษฐกิจหมุนเวียน และเศรษฐกิจสีเขียว เพื่อต่อยอด เอส อี พี และนำไปสู่การบรรลุ เอส ดี จี ในโอกาสที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเทศไทยจะชูโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อส่งเสริมการเติบโตในระยะยาว ที่มีความยืดหยุ่น ครอบคลุม สมดุล และยั่งยืน ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศไทยได้รับความไว้วางใจจากประชาคมระหว่างประเทศ ที่ยกให้ไทยเป็นศูนย์กลางขนาดใหญ่ของสำนักงานสหประชาชาติในภูมิภาคเอเชีย ซึ่งไทยเป็นที่ตั้งของสำนักงานคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจและสังคมแห่งสหประชาชาติ สำหรับเอเชียและแปซิฟิก หรือ เอสแคป รวมทั้งหน่วยงานอื่นๆของสหประชาชาติอีกกว่า สี่สิบ หน่วยงาน ขณะเดียวกันรัฐบาลไทยไม่หยุดนิ่ง ที่จะพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรของไทยในด้านการทูตพหุภาคี โดยการสนับสนุนคนไทยไปปฏิบัติงานหรือดำรงตำแหน่งสำคัญต่างๆในสหประชาชาติ ซึ่งถือเป็นโอกาสให้ประเทศไทยและคนไทยเป็นที่ยอมรับของนานาประเทศ จากที่กล่าวมาข้างต้นจึงเห็นแล้วว่าการเป็นสมาชิกสหประชาชาติของประเทศไทย ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบห้า ปีมีความสำคัญอย่างยิ่งกับประเทศ เพราะโลกของเราในปัจจุบันเป็นโลกที่ไร้พรมแดน ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของนานาชาติ โดยมีสหประชาชาติเป็นศูนย์กลางของความร่วมมือ จึงเป็นทางออกที่จะช่วยให้ทุกประเทศสามารถฝ่าฟันวิกฤตต่างๆ โดยเฉพาะความท้าทายรูปแบบใหม่ไปได้ในที่สุด ซึ่งไทยพร้อมเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือกับสหประชาชาติและนานาประเทศเพื่อพลิกโฉมให้ความร่วมมือพหุภาคี ภายใต้สหประชาชาติเป็นกลไกแห่งการขับเคลื่อนและการเปลี่ยนแปลง ที่สามารถเสริมพลังให้โลกของเรากลับมาเข้มแข็งกว่าเดิม พี่น้องชาวไทยที่รัก ภารกิจของสหประชาชาติล้วนเกี่ยวข้องกับเราทุกคน และไม่ใช่เรื่องไกลตัว รัฐบาลพร้อมสนับสนุนให้ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ ร่วมผนึกกำลัง ในการผลักดันให้ไทยคงบทบาท ที่เข้มแข็งสร้างสรรค์และต่อเนื่อง สืบต่อไปในเวทีสหประชาชาติและเวทีโลกขอบคุณครับ